สบายดีพี่น้อง สบายดีไหม
สบายดีท่านผู้ชม
จะมายัง
อะไรกันอ่าน
นี่นี่จะ ล้างอ่าง
อ่านอ่าน
อย่าปีนเขาเด้อเว้ยเจ้าหน่อยตก อัน ล้างอ่างอาบน้ำ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด นี่มันมีสอง สองห้องเนาะ ห้องนั่นยังบ่ทันได้อันนั้นเจ้าหน่อยขู่ตกแตกกันอย่าเคาะอย่าอันนั้นใส่ ลง อืม ฮ่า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  ยังบ่ทันได้ล้างห้องนั้น ล้างอ่างอาบน้ำ อ่างน้ำใส่ มอกลูกอย่ามอก มันสิกระเด็นเขาจาน น้ำใส่น้ำอาบอยู่นี่เบิดนะ เพราะว่า อยู่กับตุลาสองคนไหน ไม่เบิดตุลา
แม่
เออกับตุลาสองคน วันเสาร์วันอาทิตย์แหละบ่มีหมู่ แล้วก็เอาตุลามาอยู่นำ
โอ้เอา
อย่ามอง อย่ามองลูก วัน วันผักแต่นักเรียนน่ะเมื่อ เนาะเมื่อไรเราก็อยู่สองคนกับตุลาให้ตุลามานอนนำ เพราะว่าบ่มีหมู่อยู่ เนื่องจากว่าอยู่ในโรงโรงเรียนเฮานี่เนาะแบบ มันก็ ไกลเฮือนคนหั้นนะพี่น้องเนาะ ไกลเฮือนคนก็เลยเอาอันตุลามาอยู่นำเป็นหมู่ เฮ็ดหยังมันก็อยากเฮ็ดนำอันนี้ก็ได้ อืม
ยิว
เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกลงมาแล้วน้ำน้ำในอันแคมอันนี้มันนี่เด้ เนาะ น้ำอันขี้อันนี้นะ ขี้ปูนขี้ขี้ไข่อันนี้นะ แล้วมันไหลลงมาอันใส่อ่างเนาะเลยเฮ็ดให้อ่างเฮานี่แบบ มันสกปรก
กระปุกเสือเข้าเก่ง
สกปรกแบบมัน มันดำน้ำดำ ฝนตกคืนนี้ ยังออกลูกยังออก มันเปื้อนนะ ล้างอ่าง สู้แล้วเนาะแต่ว่าปล่อยน้ำระบายออก ปล่อยน้ำระบายออก เพราะว่าเราเอาขู่ตรงเพราะว่าให้น้ำมันไหลไปห้องนั้นน้ำเพราะว่าน้ำมันไหลมาแต่ห้องนี้พัดห้องนี้เป็นห้องต่ำเนาะคันว่าห้อง ไหลไปห้องนั้นเนี่ยว่าห้องน้ำมันสูงแหละ ห้องน้ำมันสูงแล้วมันจังไหลมาเลยเนาะอันนี้มันต้องได้ตรงน้ำไปตัวนั้นอีก เนาะพี่น้องเนาะ เออ อันนี้ก็คือห้องน้ำเฮาแต่ว่าห้องน้ำใส่บ่ได้เนาะมันเต็มแล้ว อันนี้คือแบบ หลังโรงเรียนเฮา นี่เนาะ มันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง เห็นบ่เฮือนคนก็บ่มี เฮือนคนอันนั้นก็เป็นคอกหมูเขาเจ้าบ่แม่นเฮือนคนนั่นน่ะ เนาะ พูนบ่อนเฮือนคนหลังแดงๆ หลังที่สมเนาะมันไกลเพราะว่าเนื่องจากว่าในหลังกำแพงนี่มันสิเป็นหน หนทางเด้พี่น้อง นี่นะเนาะ เป็นหนทาง เป็นหนทางและเฮ็ดให้เฮา ย่าน เด้อ เฮาเด้นะ ให้นาคนแล้วก็เป็นหนทาง บ้านเฮือนนี่จะไกล บ่ เนาะ บ้านห่าง เนาะ บ้านห่างแล้วก็ อันเฮือนนี่ ไกลแต่หลังเดียวนี่แต่เป็นเฮือนไสนอ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง เนาะใกล้หลังหอพัก เนาะ แต่มันเป็นแบบ อืม เฮือนผู้ชายหั้นนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็ คนใหญ่ เออเราก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกแต่ว่าเฮาก็คิดย้านหั้นแหละ เนาะ เอออันนี้ก็เป็นหลังหอพัก เนาะทางด้านหลัง แล้วก็ทางด้าน ทางห้องน้ำเนาะ ทางห้องน้ำนี่ก็สิเป็นป่าเบิดนี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นป่าอึมครึมเบิดนี่ เนาะ มา อันนี้ก็ ห้องน้ำประถมอันนี้ก็หลังโรงเรียนประถมอันนี้โรงเรียนประถมเนาะ เพราะว่า เนื่องจากว่า เนาะ นี่ มันเป็น โรงเรียนเฮา นี่พี่น้องบ่ได้มีเฮือนคู่เฮือนคนก็เลยเฮ็ดให้ ให้มีอาการย้านกลัวเนาะบ่ว่าจะผีสางนางไม้คือกันนั่นแหละ เนาะแล้วก็ก็เลยให้อันตุลานี่ เป็นผู้มาช่วยเนาะ ช่วยช่วยหยังช่วยนอน นอนเป็นหมู่ เนาะพี่น้อง ให้ตุลามานอนเป็นหมู่ เพราะว่านักเรียนนี่เขาเมื่อแล้ว วันศุกร์ตอนแรกวันศุกร์เขาจะกลับโลดเนาะ เพราะว่าบอกให้เขาอยู่เขากับคือว่าหั่นแหละเนาะคือมันเป็นแบบ อยู่เฮือนอยู่ซ่านเขาเจ้าก็ อ่ามีเวียกมีงานเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากเฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่ เนาะ เลยเฮ็ดให้เฮากะ ย้านเฮาก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงอีกอย่างก็โตน้อยๆ เนาะ เฮาเด้ในเฮือนไอ้หำร้อยน่ะหลังกำแพงเลยเนาะ หลังกำแพงนั่นแหละหากแต่ว่า ย้าน อยากอยากเห็นเราบ่พี่น้องเด้อสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ไอ้หำร้อย เราเฮ็ดหยังอยู่ในตอนนี้ ปกติกะ เราก็เว้านำคนดีอยู่แต่ว่าเฮากะ เฮาก็เว้านำส่วนน้อยบ่ได้บ่ได้อ้อแอะกับเขาเจ้าหั้นนะ เขาเจ้าก็อยู่แต่ เขาเจ้า อันนี้เฮ็ดให้เฮาแบบ หวาดระแวง หวาดระแวงแต่เฮาแหละเฮาผัดเนาะผู้หญิงผู้หญิง บ่ว่าแต่ย้านคุย้านคนย้านผีคือกัน นี่ที่เฮือนเขาเจ้าเนาะ นี่ อำลอย ทำอะไร เฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดหยังอยู่ เห็น เห็นนอนหันรถ <laughs> เห็นบ่ โอ้ยบ่เห็นหน้าเฮิงแล้วก็เลย ถาม
คือว่าไปอยู่พุ่นอะไรแตบอะไร
เออ เรามาไปอยู่กับแต้มแล้วเราอะ นี่เนาะเฮือนเราแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนั้นหอพักเรา อันนี้เฮือนเรา มาเว้าระยะห่างพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งให้ส้มสำนั่น ให้เบิ่งให้ส้มสำนันพี่น้อง แต่อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครูอัมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กำลังโรงเรียนมัธยมมันนี่เนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้อง นะ เป็นอะไรมาบ้าน กวงบ้านไกลพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ไปขุดจิโร่หากลับมา ได้ก็บ่หลายดอก ฝนตกแล้วก็มามาแล้วก็เลยไปล้างอ่างหั่น อ่า บ่ไรอย่าห่างพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครูอัมถ้าว่าขาดตกบกพร่องตัวใดเนาะที่เฮา เว้าบ่ชัดบ่เจนตัวใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี อ่าฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มามาลุ้นมาชมกันอีกคลิปหน้าว่าฝนนี่มันสิแห้งส่ำใด ว่านี่แห้งขนาดเลยสบายดีบ๊ายบาย